วันนี้ผมก็จะมาทำ challenge กินแต่แครอทแครอทกันนะครับ ตอนนี้ก็ถึงการกินแครอทเดี๋ยวผมจะเอาเนื้อไปทิ้งตรงน้ำ ไปตาตุย ไปตา อย่า เนื้อ ขอโทษนะเจ้าเนื้อ ต้องเอาเธอไปทิ้งลงแม่น้ำ ขอโทษนะเจ้าเนื้อเอ้ยเจ้าเนื้อจ๋า challenge นี้จะเป็น challenge ที่ยากมากในแมตช์นี้ ผมผมจะกินแต่แครอทอันนี้คือเป้าหมายนะครับ เป้าหมายของผมคือการกินแครอทไม่กินทุกเนื้อ ไม่กินเนื้อ ไม่กินเนื้อหมาป่าไม่กินเนื้อหมาอัลฟาไม่กินเนื้อของหมีไม่กินเนื้ออะไรทุกอย่างเลยกินแต่แครอท แน่นอนแบบนี้ต้องต้องทำ challenge ได้ง่ายๆ คารันแค challenge เนี่ย สบายสบาย ยากมาก ยากนิดหน่อยเอง <laughs> มีโอกาสทำได้ ถึงตกเปอร์เซ็นต์เอง โอ้ตรงนี้เป็นบ้านเราก็ได้นี่นา เออเอาชีวิตรอดอยู่ตรงนี้ก็ได้นะโอ้ ไม่จริง นี่ไง เนื้อ ไม่กิน ตูตูตาตาปลาฮังกี้ปลาฮังกากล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 าปลาตีตีตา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 ฮูลาตาฮูลาชุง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 ตาฮูลาตาฮูลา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  challenge นี้จะยากมากเลยนะครับนี่ challenge challenge ที่ยากที่สุดในแมตช์นี้ก็คือ การกินแครอทไม่กินเนื้อไม่กินเนื้อเด็กไม่กินทุกอย่าง สวัสดีไก่น้อย สวัสดี กระต่ายน้อยวันนี้ฉันไม่ชอบหรอก ไม่หรอก ตอนนี้จะตีหมาป่าอย่างเดียว ไม่ได้แบบหนังหมาป่าเต็งเลยไม่ได้หมัง เต็งมากไม่ได้หมังหมาป่าเต็งเต็งเต็ง เต็งเป็นไก่เลย เต็มเหมือนไก่ไม่มีสติ ห้ามเอาเนื้อขึ้นมากินไปแช่น้ำบูชายันเลยเราโมโหและ นึงนึงเนี่ย ของหวานดีขอบคุณครับคุณลุงนิสัยไม่ดี บ๊ายบายไว้เจอกันปีหน้า โอ้ดวงดีอ่ะ มีหมาป่าแค่สองตัวก็ได้หนังนะ สามตัวต่างหาก เราเล่น เราเล่นเล่นหนึ่งตัว ขึ้น กิน challenge นี้ challenge นี้ยากที่สุดเลย ไม่อยากเชื่อ challenge นี้มันยาก แค่ไหน อันนี้ได้แล้ว โอเค เหลือแค่กุย ตอนนี้เหลือแค่กุยแล้ว ถ้าได้กุยนะเยี่ยม ถ้าไม่ได้กุยนะเต็ง แทน ดีใจ เต็งแทนดีใจแทน คุณหิวขอกลับแคมป์ก่อน ขอโทษทีที่จะมาไล่เค กินแต่แครอทไม่กินอะไร กินแต่ผักจะได้ร่างกายจะได้มีกรามที่แข็งแรงขึ้น โอ้ ดวงดีมีคนตั้งฟาร์มให้ ยาฮู วันนี้ challenge นี้ที่ยากที่สุดจะจะเกิน challenge นี้ ถึงที่ ผิด ฉันบางของ challenge นี้ก็จะยากเหมือนกันนะครับ แต่พูดตรงๆ challenge นี้ยากสุด มาช่วยแล้วจ้าเพื่อน เอาเดิม ช่วยเด็ก พลังแห่งพรหมภูมิโดมาบูม หนูไก่ เอา ความจริงแล้วอะอยากเอาเด็กไปบูชายันที่สุดเลยนะครับเนี่ย ก็คือกำลังมางั้นขอหนีก่อน จำได้แล้วเมื่อกี้นี้เผลอกินเนื้อดิบ ไม่ใช่ เราเล่นน่ะ ทุกคน challenge นี้ผมจะเอาชีวิตรอดไปถึงวันที่ห้า แล้ว เอ้ย ผมลืมบอกอย่าลืมกดไลค์กับจะใช้เป็นกำลัง แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ คอมเมนต์ดีที่สุด ไม่ คอมเมนต์ไม่ดีต่างหาก คนที่เกลียดคอมเมนต์ สงสัยวันนี้ต้องเอาชีวิตรอด ไปอ่ะ ใครจะไปอ่ะ วันนี้ผม ผมจะเอาชีวิตรอดถึงวันที่ห้า วางไล่นี่น่ะ วาง วางนิสัยไม่ดี เป็นไก่เหรอ วาง ฮะ วางป่าไหนที่ไหนไหน เป็นไก่หรือไง ไม่อยากกิน ไม่อยากกินเนื้อแบบนั้น ตายแทนต่างหากเรา ชุบ ชุบก่อนตี ชุบตอน ชุบชุบชุบ ชุบ ดีนะที่มีของพวกเนี่ย สงสัยต้องเตรียมตะเปียงไปด้วยจริงนะ จะเจอดีจริงนะ
แซนใกล้ไป ไม่กินละ
เย้ได้ของดี แม่ดูดิว่าแตนได้อะไร เขียว ของดีเลยนะ สามารถไปบุตรตรองโอ โอ้ยไม่ขี้เกียจทำคลาเลนนี้แล้วอะ แต่ยังไงผมก็ต้องทำ เฮ้ยผมจำได้ว่าเมื่อกี้นี้ผมเผลอจิ้มเนื้อเนื้อดิบไม่ใช่เหรอ คุ้นๆน่ะเขาเปิดจิ้มเนื้อดิบ อ่ะ ไหนๆก็กินเนื้อดิบไปแล้วงั้นกินไปเลย ให้มันหมดไป คลิปนี้ผมก็แค่นี้พอเอง วันนี้ก็เปิดได้ของดีแทน บ๊ายบาย อย่าลืมคอมเมนต์กดกดติดตามแล้วก็กดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย ช่องแตน อี พี วัน เอ